อ่ะ Thank you พูดแบบน้องเมื่อก่อนเมื่อกี้ Thank you เฮ้ย
ง่วงปะเนี่ย
ฟินว่ะพี่น้อยฟินว่ะ
อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่หมอนใคร
เอาน้อง
หมอนน้องเหรอ เฮ้ย
หมอนน้องเน่า
หมอนน้อง
หมอนน้องเน่ามาก
ไม่ใช่
เอาใส่อะไรอ่ะ
ปวดหลังเหรอ
ฉันว่าฉันต้องซื้อเข็มขัดให้ลูกกันละค่ะเอว
เอาเขาใช้งี้เหรอ
เจอปวดหลัง
อ่าโอเค
หมอนน้อง
ดีดีดี
แล้วแต่เลย
ซิกแพค
อ๋อซิกแพคพี่น้อยเล่นตลกว่ะซิกแพคว่ะ ถ่ายกันตายอ่ะคืออาทิตย์เนี้ยมีรูปลงทุกวันอ่ะ วันละเจ็ดรูปอ่ะทั้งหมดอ่ะ แม่ก้อยบอกรักลูกยัง บอกสิ
ส่งไปในพี่
เรียกสิ อัดคลิปอีกก่อน น้องอย่าหาวแบบหนิง น้องหาว บอกอย่าหาวแบบพี่โล
ไม่ใช่แม่แม่